สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ tag table ในโปรแกรม vscode นะครับ ซึ่ง tag table ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ tag table นี้จะมีตัวย่อยคือ tag tr แล้วก็ tag td นะครับ ซึ่ง tag tr นี่ก็คือแถวนะครับ แล้วก็ tag td ก็คือคอลัมน์นะครับ ซึ่ง การใช้ tag tr td ก็จะมีตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือ จะเป็นเหมือน รูปนี้เลยครับ นี่ดูแล้วเข้าใจง่ายที่สุด ก็คือ table นี่คือตัวหลักนะครับ แล้วก็ tag tr คือแถว แถวคืออย่างนี้ แล้วก็ tag td คืออย่างนี้นะครับ 1 คอลัมน์ 2 คอลัมน์ 3 คอลัมน์นะครับ แล้วก็ การที่เราจะเขียน table ให้มัน มีเส้นนะครับ เราต้องใช้คำสั่ง border นะครับ นี่ของผมจะใช้คำสั่ง border แล้วก็ 2px solid นะครับ ก็คือเป็นเส้นแข็งนะครับ เส้นแข็งแล้วก็หนานิดนึง เพราะว่า 2px นี่ก็จะหนากว่า 1px แบบนิดนึงนะครับ แล้วก็ ที่เราใช้ colspan นี่ก็คือการรวมเซลล์นะครับ เหมือนใน Excel เลยก็คือ เราจะรวมเซลล์เหมือนเรามี 2 คอลัมน์นะครับ แต่ว่า เราจะรวมเข้าไปเป็นให้มันเป็น 1 คอลัมน์ เพราะเราต้องการแค่ 1 คอลัมน์นะครับ แล้วก็ ไอตรงนี้นะครับ text align center นะครับ เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เป็นการ ทำข้อความให้อยู่ตรงกลางคอลัมน์เลยนะครับ แล้วก็ส่วน ผมจะมาลองผมจะให้ดู เว็บที่ผมใช้ tag table เป็นส่วนประกอบนะครับ ว่ามันทำยังไง มันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือแบบแท็ก ผมจะใช้ tag table เนี่ยครับ แล้วก็มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ ที่มันขึ้นแบบไม่แบ่งครึ่งกัน เพราะว่าผมใช้กำหนดเป็น width 25% กับ 75% นะครับ 2 ตัวนี้จะอยู่ในแถวเดียวกันนะครับ สังเกต จะอยู่ในแถวเดียวกัน แต่ว่ามี 2 คอลัมน์นะครับ ซึ่งแถวอื่น มีคอลัมน์เดียว แต่ว่าทำไมต้องรวมเซลล์ เพราะว่า มันเชื่อมกันนะครับ เราก็เลยต้องรวมเซลล์เพื่อให้แถวอื่นมันมีอยู่เซลล์เดียวนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ เราก็จะแบบ เป็นเนื้อหาของเราเลยนะครับ เหมือนในนี้ของผมก็จะเป็นเกม Valorant นะครับ แล้วก็แนะนำเกม Valorant พอเราไปกดตรงตัว Agent ที่ผมยกตัวอย่างมาแค่ 3 ตัวนะครับ ก็คือมันก็จะขึ้นเป็นตัว Agent แล้วก็เนื้อหาของเราเหมือนเดิมนะครับ เป็นประมาณนี้ แล้วก็กดหน้ากลับหน้าหลักได้ วิธีทำกดกลับหน้าหลักนี่ก็คือ เราจะฝังลิงก์เป็นไฟล์ HTML อย่างนี้เลยครับ เพื่อ เป็น แบบว่าเราจะ copy ไฟล์ตัวนี้ หน้ามันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเนื้อหาข้างในแล้วเราจะเปลี่ยนเป็น เนี่ยเหมือนชื่อผมก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อตัวละคร .html brimstone.html qjoy.html อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อ เวลาเราเปลี่ยนหน้าแล้วมันก็จะเปลี่ยนเนื้อหาข้างในเฉยๆนะครับ แต่ว่าสีอะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ซึ่งสีพวกเนี้ยก็จะเป็นอีก CSS นะครับ ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้div นี่ครับ class แล้วก็กำหนดชื่อไปนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นไล่สีนะครับ gradient แล้วก็ให้ไล่ทั้งหมดนะครับ มันจะขึ้นเป็น ทั่วถึงนะครับ ประมาณนี้ ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ tag table นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ